เดียว
ครับทุกคนเมนูผัดไทยท่าน้ำนนท์ครับ ผัดไทยฟิวชั่นเอ้ยไม่ใช่ฟิวชั่นอันนี้ผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยโบราณ
ผัดไทยโบราณครับ ผัดกระทะต่อกระทะครับทุกคน มาอุดหนุนป้าท่าน้ำได้เลยครับป้าบอกไม่อร่อยให้กระทืบพี่วิทย์ ป้าหัวเราะ แต่เมื่อกี้น้ำมันพืชขนาดนี้เลยเหรอป้า แต่เมื่อกี้พี่วิทย์ชิมไปอร่อยครับทุกคน ถือว่าใช้ได้มีผัดไทยเส้นที่เหนียวนุ่มครับแล้วก็รสชาติจะ ออกเปรี้ยวนำนะทุกคน พี่วิทย์เชียร์ลองมาทานดู เดี๋ยวพี่วิทย์จะตัดต่อแล้วเอาลง TikTok พี่วิทย์นะครับทุกคน โอ้ยนี่ตูจะเป็นรายการอาหารไปแล้วเนี่ยกลายเป็นช่อง YouTube อาหารไปแล้ว นี่ตอนนี้ป้ากำลังใส่กุ้งเขาเรียกอะไรกุ้งแห้ง อันนี้ก็จะเป็นไอ้เต้าหู้ มีลูกค้านี่ครับลูกค้ามาสั่งขออนุญาตครับลูกค้ามาสั่งหอยทอดจานหนึ่งผัดไทยจานหนึ่ง พี่เลยขอป้าเขาถ่ายผัดไทย ตอนนี้ผ่านไปแล้ว1 นาทีครึ่งป้าเตรียมใส่ไข่ใส่กล่องแล้ว เครื่องมีอะไรบ้างดูดิ ฟ้าทุกคน ใส่เส้นครับควันขึ้นโกเลย ป้ามีลีลาอะไรเด็ดๆการทำผัดไทยอร่อยมั่ง ป้าเงียบอย่างเดียวเลยเฮ้ย อันนี้ป้าบอกว่าใช้ซอสมะขามสูตรดั้งเดิมของป้าเองนะครับ
ใส่ได้จ้ะ
ได้เลยครับสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ เป็ด
เนี่ยเสร็จแล้วทุกคนแต่ทำไมอร่อยจังวะมันอยู่ที่ซอสนะป้าเนาะ
ซอส
ป้าเคี่ยวซอสมาเป็นแบบ
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
แรมปีอ๋อชั่วโมงเดียวเหรอ นี่ จัดไปผัดไทยท่าน้ำนนท์หอนาฬิกา พร้อมเสิร์ฟ ความอร่อยแล้วครับทุกคน มาอุดหนุนกันได้นะครับ ป้ายกโชว์หน่อยเดี๋ยวเสร็จแล้วยกโชว์นิดนึง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหอยทอดนี่พร้อมเสิร์ฟเท่าไหร่ครับป้านี้
45 บาท
45 บาทพร้อมเสิร์ฟความอร่อยครับทุกคนฝากไปด้วยครับผัดไทยท่าน้ำนนท์